ไม่ใครทำให้กูสักคน
ไปว่าลูกเต้นโด บ้านี่วิ่งทำไมแกตายแล้ว คนเนี่ยมันก็สนใจอยู่นู่นไปว่าต้นมั่งเอาเลย กี่คนนะ อยู่ตั้งกี่คนต่างล้านต่างหลวงกันกี่คน ทำอยู่กี่คน ตั้งเดือดร้อนอยู่กี่คน
ต้องบัตรเอาของกู
อันนี้ได้ตั้งบาทไหม คนที่ได้จะทำมันต้นไม้ คนที่ไม่ได้นี่ทำมาอยู่ต่างเพศนี้
กูไม่หลอกกับมึงแล้ว
ก็ไปขอเราใจผิวทำไม
แล้วก็ไปไล่กับกูอะ
ตอนเดี๋ยวแป้งเขาอยู่ภายในเราก็ทำหรือไปนี้ได้ได้
สงสัยน้องอิด
ไปได้เร็ว
สงสัยน้องอิดต้องทำให้แล้วมั้งพรุ่งนี้ เพราะว่าเป็นญาติ ได้ไหมน้องอิด น้องอิดทำให้ให้เออ่ะ
นะ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจัดการให้ก็ได้
อ่า
ไม่มีปัญหาหรอกพี่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นมาธนาคารอยู่แล้วไง
เออเนาะต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าอิดอิดต้องทำ
ได้ตอนนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเข้าตลาดให้
อ่าฮะ อืม
รู้ว่ากูกินอะไรมั้ง
นั่นเห็นไหม
เดี๋ยวได้ก็บอกมาเลย
เค้กกล้วยหอม
โอเค
แกงส้มปลาพง
ไม่รู้ยังไหมนะป่าโบงงั้น เดี๋ยวเลยให้ในลาดต่อเช้า
นั่นไง พอกูอีกินมึงว่าไม่มีแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าอีมีไหมถ้าเป็นแกงร่อมมือนั้นถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีป่าโบงอะแกงร่อมมือได้ไหมล่ะ
กูเอาปลาพง
เราไม่รู้เราก็ทำไม่ได้
กูเอาปลาพง
หรือเดี๋ยวเลยให้ว่าเจ้าถ้ามี
น้ำกอก
ได้
แต่นี่ปลานี่กูกินไรนี่
เดี๋ยวไปหน้าเนี่ยละ คนทำเดือดร้อนคนเดือดร้อนไม่ใช่เดือดร้อนดิ
ปลานี่กูกินไรนี่กูยากนี่
เลยกินอะไรล่ะบีเขาไม่บีเขาอยากทำให้กินได้
เก่งมากๆกูเลย
ไปแกล้งหรือ
ซื้อมาเนี่ย
ไปซื้อของไหน วีเขาเอาไปซ่าซื้อให้แล้วไม่ใช่มี
น้องอิดมีแกงส้มปลาดุก กินไหม
ไม่กิน
อ่าแต่กินปลากระพงอย่างเดียวใช่ไหม
เออ มนุษย์ก็ไม่กินไม่ปนน้ำเนอะ
ไม่กินนะอิดไม่กิน เดี๋ยวเดี๋ยวมีเค้กกล้วยหอมเดี๋ยวจะเอามาให้ เดี๋ยวไปดูนี่ตรงปากซอยนี่เค้กกล้วยหอมเหมือนจะมีอยู่
กูยากนี่
เดี๋ยวผมเอามาให้ไปดูกันนะถ้ามีนะ
ทำกูตายที่หนึ่งแล้ว
อีได้ อีได้ออกไปว้านู่นแหละมันเกี่ยวอะไรกับนี้นี่
ทำกูตายที่หนึ่งแล้วให้กูอดแล้ว
แล้วไปโน่นไปบอกเขาโน่นแหละแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้นี่ตามที่
โรงการมึงไม่รู้มั้งเออว่าต้องทำบุญ
เดี๋ยวรถไม้
แม่มึงไง
ผมแม่ก็ไปวัดอยู่เบอร์
ทำไมกูไม่
กูก็ทำไม่ทั้งหมดเบอร์
ถึงกูไหม
อันนั้นก็แล้วแต่เติ้ลเนี่ยถ้าบอกลูกเติ้ลนี่อยู่ป้าโน่นนี่อยู่ป้าบอลลุงนั้นแต่ไม่ทำไม่มั่งอ่ะ
อย่าปอมงรู้กูไหม
แต่บัวติดงานอยู่เบอร์วันนั้น คนตั้งคนอื่นอย่างกี่คนเลยอ่ะร้านอย่างกี่คนเลยอ่ะ
ป้าไทยก็ลำเลียงกับกู
เออในของบ้านนี่ทางเป้
ป้าไทยก็ทำให้กูใจครบนี่
ตอนหน้าเบี้ยมาให้แล้วตีดินนักเลงมันจะได้นักบาทเนอะ
ลำเลียงกับกู หลักแต่แม่เท้ามึง
แต่ถ้าว่าบ้านเติ้ลอย่างกี่คนเลยเดี๋ยวต้องทำให้เติ้ลนั้นแล้วเรื่องแต่ว่าคนเดียวทางเป้เบอร์ รู้เติ้ลกี่คนรู้เติ้ลสามคนทำอยู่คนเดียว
แล้วใครทำให้กูอ่ะ
ร้านอย่างกี่คน ร้านอย่างกี่คน
ถ้า
ตามดิ
ไม่ใช่มึงใครทำให้กูอ่ะ
เออแต่ถ้าบ้านนี้มีตังค์พอไหมล่ะ เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี้ขึ้นมาทีเดียวแต่แม่นั้น
คุยไปเลยนี่
เติ้ลเคยบอกลูกหลานนะบ้างโน่นมั่งเลยก็ทำไม่มั่งเลยตั้งอยู่คนเดียวปื้อ
กูไปบอกมันทำไม
เติ้ลก็รู้อยู่ทำไม่ทำเบอร์
ใจมันทำ
เออ แล้วบอกว่าไว้กับมาบ้างนี้
กูบอกมึงนี่
ฮัลโหลน้องเมฆจ้า เอ้ยว่าเบอร์เดี๋ยวปิดเลย ปกติปกติปกติ เออ จ้าจ้า อืม
กูไม่ทำให้ติดคอตายก็บุญเลย
เดี๋ยวเต้นไปตามเพื่อนไก่บ้าปะ
กูยากอะ
แต่นี่ได้ไปดีดี นั่งมาเลย
แล้วป้าไตมึงก็ทำให้
ที่เขาไปห้าเวียนซื้อให้แล้ว
ป้าไตกูใจทำให้กูขอบนี่มึงอะ
เดี๋ยวก็ข้อมาเท่านั้นละ
แล้วก็แม่ แต่แม่เท้ามึงมึงทำไม
ก็ไม่รู้แล้วหรอบ้านตั้งแต่กี่คนเลยเดี๋ยวตอนทำมาเติ้ลหนูตัวก็ไม่ได้เหมือนเบอร์
ไม่มีใครทำ
เออ
มีใครทำให้กูอะ
นี่แหละมาแต่บ้านนี้ เรื่องบ้านนี้โม่ลูกโม่ไล่เขาทำไมกันเนาะเบอร์ ไม่ใช่คนเดียวที่อ่ะ
แล้วมึงไม่ใช่ล้านกูเหรอ
เดี๋ยวโน่นล้านก็กี่คนเลยเดี๋ยวก็ช่วยกันไหมโน่นตั้งนี้ล้านกี่ล้านคนเดียวทำอยู่คนเดียว
บุญในมึงไม่ใช่แต่กู
แต่ตังมันพอไหมล่ะบุญได้แต่ตังพอไหมล่ะ
เพื่อนเดียวนี่
เพื่อนเนี่ยแต่ตังอีกกินหนึ่งเดือนก็ไม่มีอยู่นี่ ยิบเดียวเพื่อนก็อยู่นี่
แต่กูให้เองกูแหละ
ให้เองให้ต่อเลยมันนี่ชาต่อชาต่อเรืออยู่แล้วให้ต่อเลย นี่ต้องชาต่อชาต่อเรือต้องเอาตังไหนตามก่อน ตามสักบ้านจะตึงก็ไม่เกี่ยวมา
ลำเลียงกับกู
ล้านกันกี่คน
ไม่มีใครทำให้กูอ่ะ
เออแล้วมันนั่งคนเดียวมันได้หรือ บอกรักรักตึงเลยทำได้ต้องเบ้เบอร์
มันไม่ทำให้กูอ่ะกูตายจึง
เออ ไม่น่ามันเกี่ยวอะไรคนนี้อะ
มึงรู้ไหมว่ากูตายเป็นปื้อ
อะไรกันนั่งคนเดียวคนนี้ตอนเดียวทางเบ้เบอร์
มึงรู้ไหมว่ากูตายเป็นปื้อ มึงรู้อยู่นี่
ตึงท่าหรือพอท่ารู้แล้วเล่งเล่ได้มากไหม พอก็ได้ไหม
ก็กูบอกว่ามึงทำให้กูพืชหนึ่งเลยนี่
เอาตังมาเลย
กูก็ให้เองกูแหละ
เออเดี๋ยวโน่นนี่เอานี่ถ้าเพื่อนก็ไม่ใช่อย่างพ่อกัน ถึงบ้านโน้นก็ช่วยให้มากัน แล้วก็เองอย่างไรอย่างแต่นั่งอยู่คนเดียวโอ้ก็ไม่ใช่มี
พอมึงไงแต่คนอื่นแม็กอะ
ถึงถ้าว่าลูกเองอีกสองคนนะ ล่าเองอีกสามสี่คนเลยอ่ะ
มันอุดมูกกูมึงมารู้ไหม
มันน่าแหละตั้งแต่จัดการโม่โน่นนั่นแหละเดี๋ยวแรกกว่าอื่นนี้
แล้วกูจัดการมือกูไม่บุญ
ตั้งปั๊มแต่ปานี่ปานี่ก็ตายกว่าดีอยู่แล้วนี่
กูไม่ท้า
นั่งอยู่คนเดียวทั้งปี
กูไม่ท้ามึงต้องบุญไงใครต้องบุญให้กูอะ มีแต่มึง พอมึงทำไหมไม่
อันนั้นแหละ ถึงมีแต่ปานี่ถึงปานี่เองก็ไม่ใช่ว่าอีโป้ชายอยู่แล้ว
กูให้เองกูแหละ กูย่างอยู่ป่านนี้
ฉันเดือดร้อนเพื่อ
อย่าเดือดร้อนกู
แน่ใจ
อย่าเดือดร้อน
แน่ใจนะ
ไม่รู้
ก็ไม่เดือดร้อน
กูตายมึงทำให้กูกบนะเนี่ยกูต้องไป
แน่ใจนะ
งั้นกูไม่ไป
แน่ใจไหม
งั้นกูไม่ไป
ถ้ามันแน่ใจไหม
แน่ใจกูไม่ไป
เมียเหลือช่องทางระวังเหนียวกับแมว
กูไม่เอากูก็ได้
ถ้าไม่ออกก่อนนะเหนียวหรือแมว
แต่กูออกมึงไปมึงทำไหมไหม
เออ
มึงทำไหม
ได้
ยังต้องปาโป้งกูอะ
แต่ถ้าเราเก็บรับปรับปรุงต่อเจ้าเอาตังค์ให้ก่อนตามดิแต่เอาดีก่อนเลย
แล้วกูอดไง
เออเดี๋ยวจัดการให้อีก
มึงรับปากเลยนะ
ตามน้ำเนี้ยกับเติ้ลเหลียว
มึงรับปากเลยนะ
เออ
กูไปก็ได้ แต่อะไรให้กูกินก่อนเดียว
เออนู่นผีก็ไปหาอยู่ต่อเจ้าได้ทำไม
หาเสียบกล้วยหอมให้